เอ้าเฮ้ยไอติมไอติมโอเควันนี้โอ้ซื้อไอติมมาอร่อยจังเลย เราซื้อมาได้ละ ขอกินสักหน่อยคำหนึ่งก็พอแล้วเนาะ อ๋อมันหล่นตรงนี้นะอ่า ไอติม มันมันจะละลายวะ อ้าวชิบหายไอติมตก ทำไงทำไงทำไง แม่แม่แม่แป๊บนึงครับโอเคครับมีไหม ส่วนห้องนี้นะ ปืดไปโอเค รู้สึกสะอาด อ่ะ อ่ะโอเค อ่ะปิด ครับแม่
ไม่มีอะไร
อะไรเหรอครับแม่
เปล่าจ้ะ โอเคสะอาดดีมากเลยจ้ะ
ขอบคุณครับแม่
เดี๋ยวออกจากห้องนะจ๊ะ
โอเคครับแม่
โอ้
เอาแล้วครับก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการเมื่อ โยเกิร์ตหรือว่าไอติมหกนะแล้วทำยังไงให้มันแห้งหรือว่าให้มันหายไปอันนี้ผมก็ทำไปแป๊บเดียวนะแล้วต้องแบบปิดปิดไว้นะแล้วก็ให้มันตากพัดลมไว้ให้มันรอสักประมาณ สามสิบนาทีไม่ขึ้นหรอกเดี๋ยวมันก็แห้งฮะมันก็แห้งเชื่อผมทำมาแล้วนะฮะเดี๋ยวปล่อยให้มันโดนพัดลมไปเดี๋ยวมันก็จะแห้งๆตอนนี้อันนี้อันนี้ก็จะเป็นรอยที่ผมทดลองมันหายจนมองไม่เห็นเลยฮะจริงฮะผมทดลองไปแล้วมันหลอดเป็นรอยจนมองไม่เห็นนะฮะ อันนี้ก็เพิ่งทำใหม่ๆนะปล่อยให้มันแห้งไป เดี๋ยวพอมันพอครบสามสิบนาทีแล้วมันจะแห้งหรือเปล่าเรามาเจอที่หลังฮะ ครับ เอาละครับตอนนี้เราผ่านไปสิบนาทีนะฮะก็พบว่ามันเอ่อมีรอยจางๆหน่อยนะเราถูไปถ้าจะให้มันหายไปเลยนะก็ให้เราถูแบบถูไปปล่อยเปิดพัดลมด้วยนะฮะ จะเปิดเป็นเบอร์สามเลยแล้วกันเนี่ยพัดลมบ้านกูเป็นอย่างนี้แหละกดเบอร์สามไปอ่ะ โอเค อันนี้เราก็มาถ่ายทำในห้องน้องนะฮะ ห้องน้องเราเนี่ยห้องของเจ้าของอันนี้เจ้าของห้องนะผมมาเขาขอขอเขาถ่ายเขาห้องใหญ่กว่าผมตั้งเยอะ นะฮะ เริ่มเห็นต้องถูถูไปบ่อยๆเปิดเบอร์สามก็เลยก็เลยแรงหน่อย
เป็นห้องของแม่เราค่ะ
ถูไปเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันก็จะแห้งนะฮะ เออเออ เห็นไหมเห็นไหมมันเริ่มแห้งนะในดูดูแบบในแบบแบบถ้าไม่ถ้าไม่ถ่ายมันจะ มองถ้ามันถ้าไม่ถ่ายมันจะมองเห็นแบบนี่นะฮะเห็นแบบว่าเราเราไม่ถ่ายนะฮะ เห็นไหมมันก็แบบถ้ามันเรืองแสงที่หาย ตีนอนกูเปลี่ยนสีได้ดูดิเฮ้ย เฮ้ยตีนอนกูเปลี่ยนสีได้แต่เมื่อไหร่วะเนี่ย เฮ้ยตีนอนเปลี่ยนสีว่ะ มองไกลมันสีแดง
ใช่
ว้าวเหมือนวิธีนี้จะได้ผลนะฮะวิธีที่เอามื ถูไปด้วยพร้อมกับเปิดพัดลมแบบเปิดแรงๆเนี่ยใช้ได้ผลจริงๆนะฮะดูนะฮะมันก็จางไปเยอะเนาะ นี่นะฮะก็จางไปเยอะแหละนะฮะ มัน เดี๋ยวจะดูจากมุมกล้องไกลๆกันนะฮะ มุมกล้องประมาณนี้นะฮะนี่ครับ จริงๆอะตรงๆนะฮะมันก็จะอย่างนี้นะฮะ ประมาณนี้ สมมติสมมติว่าอีกคนเดินออกมาเหมือนเหมือนแม่เรานะเหมือนน้องเองฮะเดินมาเขาจะเนี่ยเขาก็เดินไป เขาคงไม่สังเกตหรอกค่ะเพราะว่า มันขนาดนี้แล้วอ่ะเอ้ยมันขนาดนี้แล้วอ่ะเขาก็คงไม่สังเกตมองเห็นหรอก ถ้าคนแบบทำแบบยับๆนะฮะ ยับๆไปเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็มองไม่เห็นเนาะ นะคะยับๆไปอย่างนี้นะฮะ แบบนี้เลยเขาก็จะมองไม่เห็นนะฮะอันนี้ก็เตียงน้องเราเนาะ ดูโทรศัพท์น้องผมดิฮะโทรศัพท์เครื่องอย่างผมอีกนะฮะ โอเคเจอกันอีกอีกสักพักหนึ่งเนี่ยรออีกสักพักหนึ่งเพื่อให้มันแห้งสนิทนะฮะ หรือถ้าคุณจะเอาอีกวิธีหนึ่งนะฮะก็ให้คุณนะเอ่อเอาเอ้ยเดี๋ยวมันเริ่มหายเนี่ยก็ให้เอามือกดลงไปนะกดลงไปแล้วคุณจะรู้สึกว่ามันจะเปียกๆนะกดกดค้างไว้ด้วยฮะ กดค้างไว้อย่างนี้กดไว้สองมือแล้วก็ได้นะฮะ กดไว้สองมือแล้วก็ได้นะ กดไว้สองมือนะ โอเคกดไว้สองมือนะก็จะอาจจะเป็นแบบนี้แห้งๆมันแห้งสุดแล้วนี่ฮะมันก็แห้งแล้วนะ แห้งกลายเป็นแห้งแล้วดูสิฮะแห้งเลย ผมไม่เห็นเลยนะสรุปว่าวิธีนี้ใช้ได้ผลนะฮะถ้ามองในกล้องก็อาจจะอาจจะไม่ถึงนะฮะ ตอนนี้เลยไปอยู่สี่สิบ นาทีแล้วนะฮะสี่สิบนาทีเอง ตรงไหนวะนี่ฮะมองมองไม่เห็นเลยนะฮะอ่ะ ในชีวิตจริงนี่หายไปเลยนะฮะหายไปแล้วนี่ครับสรุปว่าวิธีนี้ใช้ได้นะดูดิแล้วข้าวน้องมาด้วยข้าวดูดิ แห้งสนิทเหมือนไม่ใส่โซฟีแอร์ฟิตเลยหายอ่ะ หายไปเลย สรุปว่าวิธีนี้ใช้ได้ผลนะสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อ่ะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย